จริงๆเหมือนโตมากับเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ
อืม
แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนคนไทยรู้จักเรื่องนี้เยอะมาก
อ่า
แล้วก็ถูกทำเป็นละครหลายเวอร์ชันมาก แต่ยังไม่เคยมีใครทำเป็นภาพยนตร์มาก่อนเลย
ใช่ ครับ
แล้วก็พอช่วงโควิดเนี่ยฮะผมได้กลับไปอ่านนิยายครับ แล้วก็รู้สึกว่ามี element ที่แบบโอ้โหมันล้ำเยอะมากเลย แล้วก็ถ้าเราตีความใหม่ทำเป็นแบบเหมือน world cinema เลยอะมันมีความอินเตอร์เยอะมาก แล้วก็มันเหมือนท้าทายดีถ้าเราจะตีความให้มันแบบแปลกใหม่ไปเลยครับแล้วตอนนั้นเราก็นึกเลยว่าใครจะมาเล่นเป็นยายวรนาถแล้วนึกภาพน้องใหม่เนี่ยสวมไปเนี่ยเรารู้สึกแบบตื่นเต้นมากๆเลยก็คุยกับเต๋อครับเต๋อฉันทวิชช์เนี่ยคุยกันเองนี่แหละ
อ่าฮะคุณจะได้
<laughs> แล้วก็รู้สึกว่าตื่นเต้นแล้วก็เริ่มคิดตั้งแต่ตอนช่วงโควิดเลยครับ
คือตอนนั้นภาพน้องใหม่ลอยมาเลยสำหรับ การเป็นคุณยายวรนาถ
แล้วพี่เต๋ออยู่ข้างๆเขาก็ไม่
ไหนมา
อยู่อย่างนี้ไง
พรายกระซิบพรายกระซิบ
พายกระซิบมันจะลอยมามันก็ลอยมาแล้วมันก็มีกระซิบก็เต๋อก็นั่งข้างๆพี่
ไม่ จริงๆเริ่มมาจากผมนี่แหละ
โต้ง โอ้ยขอบคุณค่ะ
พี่โต้งทีนี้พอมันเป็นภาพยนตร์น่ะวิธีการเล่าเรื่องมันจะเป็นยังไงอ่ะเพราะละครมันมีเยอะตอนใช่ไหมฮะเอา detail ว่า
ใช่ใช่ใช่
detail เรื่องนี้มันเยอะ
จริงๆ แตกต่างใหม่หมดเลยผมเอาจริงผมไม่ได้กลับไปดูใหม่นะฮะคือมันเป็นความทรงจำว่าแบบเฮ้ยเราชอบอะไรมัน แล้วก็เอาชอบอะไรในนิยายมากกว่า แล้วก็ดึงแค่บาง element ขึ้นมา แล้วก็ล้างใหม่หมดเลยครับตีความ
อยากรู้ว่าเวอร์ชันนี้มันจะแบบ คุณเยาวรัตน์จะเหี้ยมจะโหดจะแบบสะพรึงแค่ไหนพี่โต้งที่ดีไซน์ออกมา
ครับ ก็ ใช้คำว่า เปรี้ยวมากครับเปรี้ยวมาก
เปรี้ยวอ๋อเปรี้ยว
เปรี้ยวมากเปรี้ยวมากจะเป็นคุณยายวรนาถในปี 2026
อ๋อรับหน้าดิ
จะไม่เคยเห็นคุณยายวรนาถแบบนี้มาก่อนเลยแน่นอน
แล้วลุคที่ปล่อยภาพนี้ออกมาภาพนั้นอันนั้นจะอยู่ในหนังด้วยไหมครับ
อันนี้ต้องไปลุ้นกันนะฮะ
อ๋อ
<laughs> ต้องไปลุ้นกัน
เพราะรุ่นนั้นคือแบบว่า เป็นแบบอะไรที่ fierce ที่แบบ
ใช่เพราะว่าพี่โต้งเขาเลือก
โอ้ มีอันนั้นแค่จุดเริ่มต้นนะครับยังแค่น้ำจิ้มเบาๆเองครับ
ค่ะ
แสดงว่ามันอาจจะมีการตีความใหม่ของคุณยายวรนาถป่ะคะพี่โตที่มันอาจจะไม่เหมือนที่เราเคยดูหรือเปล่าพี่โต
อันนั้นเป็นความตั้งใจเลยครับ
อืม
เป็นความตั้งใจ
ความน่ากลัวมันจะยังเป็นยังไงครับมันจะเป็นล้ำยุคหรือยังไง
คือมันเป็นรสชาติแบบมีความ horror มีความ action ด้วยครับ แล้วก็มีความ thriller แล้วก็มีความตลกร้ายด้วย
อ้าวมีตลกร้ายด้วย
คือมันจะเป็นจิกกัด
เอาจริงๆทุกคนอ่ะ อยากรู้ว่ามันเป็นยังไงแล้วพยายามตะล่อมพี่โต้ง
เป็นยังไง
จริงๆเพราะว่า
เฮ้ยบอกเยอะไม่ได้
หนูรู้แหละว่าทุกคน expect ว่าแบบตั้งแต่พี่ชมัยพรพี่
สมัยก่อน
ใช่พี่
นกสินใจ
นก
คือทุกคน
ก็
เบนอีก
จะเป็น iconic แต่ละยุคเนาะใครเกิดสมมติรุ่นใหม่เนี่ยรุ่นพี่นก
อ่
อ่า
ใช่ไหมคะแต่อย่างแบบใครก็จะแล้วแต่แล้วพอมายุคนี้ทุกคนก็จะคิดว่าเอ๊ะมันจะเหมือนกันไหมซึ่งหนูเชื่อเลย
า
100% พี่โต้งไม่มีทาง ทำให้เหมือน
ใช่
แล้วก็
งั้น
ทำให้ตีความแบบใหม่
อ่างั้น
ตีความแบบใหม่
พยายามจะล้างภาพจำเก่าๆไปเลยพี่ต้อง
ใช่ครับมันเหมือน เราคารวะทุกเวอร์ชันอยู่แล้ว
ใช่ใช่
แล้วเราก็รู้สึกว่าเรามีอยากสร้างภาพของเราเองเราอยากให้มันเป็นยังไงเราอยากให้มีความตื่นเต้นในแบบของเรา
อ่า
อ่า
มากกว่า
ทีนี้ความหนักใจต้องมาอยู่ที่น้องใหม่บ้าง
น้องใหม่เป็นคุณยายแต่ใหม่หนักใจเพราะว่าทุกเวอร์ชั่นจะมารวมในเรื่องนี้อะค่ะ
อ่า
ใช่
อันนี้คือที่ที่ใหม่หนักใจที่สุดตอนที่พี่โต้งบอกว่าโอเค
รวมคุณยาย
เดี๋ยวพี่นกจะมานะใหม่ก็แบบกรี๊ดว่าพี่นกจะมาแล้วใหม่เป็นคุณยายแล้วใหม่แบบพี่นก จะมาเป็นอะไรในเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เดี๋ยว
พี่เหมียวใช่ไหม
พี่เหมียวก็มาด้วยซึ่งใหม่ก็ยังไม่เคยร่วมงานก็
พี่เหมียวด้วย
พี่เบนซ์อีกต่างหาก
พี่เบนด้วยก็
ใช่มาครบเลย
เออมาก็
คือครบ แต่ละคนจะมาอยู่ใน part ไหนของเวอร์ชั่นนี้
อ่า
ค่ะก็เลยแบบแต่ใหม่มั่นใจว่า ถ้าพี่โต้งจับเรื่องนี้มาทำอะค่ะเป็นกำไรของคนดูแน่ๆที่จะได้เห็นอะไรที่มันแตกต่างแล้วก็ ใหม่เห็นมีการทำงานเบื้องหลังแล้วว่าใหม่รู้สึกว่าเขาคิดมาค่อนข้างแบบว่าน่าดูมากๆค่ะน่าดู
อย่างน้องใหม่เองก็เตรียมตัวยังไงฮะ
โอ้ยใหม่ไม่ต้องเต็มตัวอะไรมากเลยเพราะพี่โต้องบอกหน้าใหม่ลอยมา
อ้าว
หนึ่งหนึ่ง
ล้อเล่นค่ะพี่โต้งหนูจะตั้งใจทำงานมากๆเพราะว่าแบบการกลับมาร่วมงานกับพี่โต้งอะค่ะมันเป็นเหมือน
เออ
กิฟต์แบบของขวัญในชีวิตของนักแสดงคนหนึ่งอะใหม่เชื่อว่ามีนักแสดงอีกหลายท่านในประเทศไทย
อยาก
อยากทำงานกับพี่โต้งอยู่แล้วแล้ว ขอโทษจริงๆใหม่ได้โอกาสนั้น
โอ้โหขอบคุณครับขอบคุณ
อันนี้คือเป็น
ทำไมต้องขิงคะ
อันนี้
โอ้
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขิงเผื่อใครนะ
ไม่แต่ว่าเดี๋ยวเรื่องต่อไปก็จะเป็นน้องๆหรือคนใหม่พี่โต้งก็ต้องเลือกคนใหม่มาอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่า moment นี้ใหม่ขอได้ซึมซับการทำงานของแบบ
อืม
ระดับเทพของพี่โต้ง
โอ้ย
อ่ะอีกเรื่อง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยสุดๆอ่ะพี่ต้องเลี้ยงข้าวหนูละ
อีกเรื่องที่มันไม่พูดถึงไม่ถามถึงไม่ได้คือการคายตะขาบ
ค่ะเออวิธีการนะวิธีการเออ
มันจะเป็นเวอร์มันจะเป็นแบบเวอร์ชันไหน
หนูไม่รู้เลยอันนี้ต้องถามพี่โต้งต้องถามพี่โต้งว่ายัง
ทำยังไงฮะ
มันจะคายยังไง
ไง
เออ
ดีพี่โต้ง
อันนี้ไม่บอกต้องไปลุ้น
อ่า
ว่า
กว่าจะฉายอีกสักพักเลยฮะต้องไปลุ้น
แต่ไม่ใช้ตะขาบจริงใช่ไหมคะ
กลัวเหรอคะ
ก็พี่โต้งเขาชอบ
เอาของจริงเหรอ
เอา
ใช่ เพราะว่าพี่เต๋อโดนปั๊ม
ปลาหมึกแล้ว ว่าตะขาบมันออกจากปากไม่น่าได้นะ
แต่มันอาจจะไม่ได้เหมือนวิธีที่เราเคยเห็นกันเปล่า
แต่ว่าเด็กเจนนี้ไม่ค่อยได้รู้จักกัน
ใช่ใช่
คายตะขาบ
ใครตะขาบ เดี๋ยวจะทำให้ดู
คายแบบใหม่
ขายให้ดู
ใช่แล้วเดี๋ยวจะแนะนำคำนี้ให้กับน้องๆ New Generation ค่ะแล้วก็ชวนน้องๆพาคุณแม่คุณปู่คุณย่าต่างคุณยายมาดูได้
โอ้โห แล้วเกิดขายโยน
ปู่คุณย่าคุณยาย
I'm sorry
โอ้โห
เพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ใหม่เชื่อว่าคุณยายที่บ้านก็น่าจะอยากดูอะค่ะ
ใช่
ก็มาดูกันได้ทุกคนแล้วก็แผนของเรื่องนี้ก็คือแน่นอนว่าหนังไทยเราก็อยากให้
ตาม
ไปโกอินเตอร์นะพี่โต้ง
ใช่ใช่
ค่ะ
เอางั้นพี่ต้องคิดถึงภาพของการจะต้องขายสู่สากลด้วย
ใช่ครับ
สถานการณ์การตีความอาจจะไม่ได้แบบว่าเป็นไทยเลยไทยจ๋าเลยขนาดนั้น
อ๋อแต่เวลาผมทำหนังผมไม่ได้คิดว่าแบบว่าเอ๊ะเราเผื่อเพื่อต่างประเทศดีกว่าเราก็ทำหนังไทยนี่แหละแต่เวลาถ้ามันโดนมันจะเดินทางของมันเองเวลาอย่างเราทำพี่มากตอนนั้นเราไทยมากๆเลยแต่มันก็เดินทางของมัน
มันเอง
เราก็แค่ทำหนังของเราเนี่ยแหละ
แต่ตอนนี้คิดภาพเรื่องนี้ว่าอาจจะตีความใหม่เหมือน มากไปเลยหรือเปล่า
เออใช่
มัน
สิ ต้องถามหมดเลยพี่ต้อง
คนจะคิดว่าตีความใหม่ไม่แต่มันไม่ได้แปลว่าต้องตลกเพี้ยนอย่างนั้นมันยังเป็น horror อยู่ แต่ว่าจะเป็นยังไงรับรองว่าล้ำครับ เดี๋ยวลุ้นกันดีกว่า
โอเค
ก็เดี๋ยวแก๊งนั้นยังมาไหมคะ
เต๋อเผือกชิ้นเอ เต๋อเผือกฟรอยอะไร
ถ้ามาถ้าแก๊งนั้นมาก็
ไม่มีนะไม่มีไม่มี
น่าจะเป็น
น่าจะงงเรื่องงงจักรวาลไปหน่อย
แต่ที่แน่ๆคุณยาย fierce แน่นอน
คุณยาย fierce ค่ะ คุณยาย fierce she serve
แล้วชีจะ
เออเอาเมื่อไหร่นะครับ
จะเริ่มกัน
ถ่ายทำยังไงเมื่อไหร่
ถ่ายทำกันอะไรยังไงเมื่อไหร่
จริงๆกำลังจะใกล้เตรียมงานแล้วครับ ก็ต้นปีก็ถ่ายทำแล้ว
เนาะงั้นแสดงได้ดูปีหน้าแน่นอน
ใช่ใช่ใช่
แน่นอน
เชิญคุณโต้งบรรจง ปิสัญธนะกูล และคุณใหม่ ดาวิกา โฮร์เน่ครับ
เจ้า คือทายาทคนต่อไป
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่โต้งสวัสดีครับคุณใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีบรรยากาศมันดูเงียบๆนะ
ไม่ต้องกลัวนะจ๊ะหลานๆ
โอ้โห เอาละครับ ผมเริ่มต้นผมถามพี่โต้งก่อนเลยนะครับ เรื่องนี้ชื่อว่า Inherit หลายคนบอกว่าเรื่องทายาทอสูรหรือเปล่า ถูกต้องนะครับ ผมอยากถามพี่โต้งเลยนะครับว่าทำไมถึงได้จะต้องทำโปรเจกต์ที่มีการหยิบเลือกเอาเรื่องของทายาทอสูรแล้วมาตีความในเวอร์ชั่นของพี่โต้งครับ
ครับจริงๆก็เหมือนโตมากับเรื่องนี้เลยครับตั้งแต่เวอร์ชั่น พี่เหมียวชไมพรเลยครับ
โอ้โหครับ
บอกไว้นิดนึงนะครับ <laughs> ก็คือมีความรู้สึกว่ามันถูกทำเป็นละครมา3เวอร์ชันครับแล้วก็ ตอนช่วงโควิดครับก็เลยมีโอกาสได้อ่านนิยายเรื่องนี้ฮะแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยจะเป็นยังไงถ้าเราเอามาทำเป็นหนังเพราะไม่เคยมีการทำมันเป็นภาพยนตร์มาก่อนเลย แล้วพอมาอ่านนิยายรู้สึกว่ามันมี element โอ้โหแปลกใหม่ล้ำๆที่มันล้ำสมัยเยอะมากๆเลยครับแล้วก็รู้สึกว่าถ้าเราตีความในแบบของเราจะเป็นยังไงน่าตื่นเต้นมากแล้วก็นึกถึงหน้าดาวิกามาก่อนเลย
นะครับจริงๆแล้วพี่โต้งกับคุณใหม่นี่เคยทำงานด้วยกันมาแล้วพี่มากพระโขนงเนาะคุณใหม่คิดยังไงครั้งนี้กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งหนึ่งแถมยังเป็นแนวนี้อีกสยองขวัญครับ
ใช่ สำหรับใหม่อะค่ะใหม่บอกเลยว่า GDH เองแล้วก็ตัวพี่โต้งเองอะคือพลิกชีวิตใหม่มาตอนพี่มากพระโขนงทำให้ใหม่กลายมาเป็นประสบความสำเร็จทุกวันนี้ค่ะแล้วใหม่ก็รู้สึกว่า โหมันจะมีอีกไหม มันเป็นความฝันที่มันรู้สึกว่า ความสำเร็จนั้นเกิดขึ้นแล้วใหม่ก็รู้สึกโอเคแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็พอมามีโปรเจกต์นี้ขึ้นมาแล้วพี่โต้งก็ท้าบทามมาใหม่รู้สึกว่าโอ้โหอันนี้เกินฝันมากๆที่เราจะได้แบบมันเหมือนเป็น dream team ของเราที่แบบเราคิดว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอีกแล้วในชีวิตของเราอะต้องขอบคุณพี่โต้งด้วยที่ชวนมาในโปรเจกต์นี้ค่ะ
โอ้โหดรีมสามารถมีครั้งที่สองได้เดี๋ยวมาคุยคุณใหม่กันต่อผมถามให้ครับหลายๆคนพอบอกว่าพี่เหมียวชไมพร ไม่ทัน นะครับบางทีมา2เวอร์ชัน3เวอร์ชันก็ไม่ทันทำไมพี่โต้งถึงได้คิดว่าครั้งนี้เราจะเอามา reinterpret ตีความอีกครั้งในเวอร์ชันที่จะให้คนในศตวรรษที่21 2025 เขาได้เข้าใจครับ
คือเรา เอาจริงเราดูเวอร์ชั่นแค่พี่เหมียวชไมพรนะฮะของพี่นกดูบ้างนะครับของพี่เบนซ์ก็ของเบนซ์ก็ดูบ้างอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่า เราอยากเห็นเรามีภาพของเราเหมือนกันเหมือนว่าการคายตะขาบในแบบของเราอะไรเงี้ยแต่ยังไม่บอกนะเป็นยังไงต้องไปดู <laughs> แล้วก็เรารู้สึกว่าบทของคุณยายวรนาถเนี่ยมัน iconic มากเลยกับคนไทยทุกคนเนี่ยเหมือนแบบกระทั่งเด็กรุ่นใหม่ยังพูดเล่นกันเลยอะคายตะขาบอะไรเงี้ยฮะมันรู้สึกว่ามันอยู่มันทุกยุคทุกสมัยเลยแล้วก็คนที่จะมารับบทเนี้ยมันต้อง charisma มาก iconic มากเนี่ยพอนึกสวมเป็นใหม่ดาวิกาไปเนี่ยผมแค่นึกก็ตื่นเต้นมากๆแล้วอะแล้วเรานึกฉากต่างๆนานากับทีมเนี่ยกับคุณเต๋อฉันทวิชช์ที่มาช่วยเขียนบทด้วยเนี่ยคนกันเองทั้งนั้น
ใช่เป็นทีมกันเองค่ะหนู
<laughs> ก็ตื่นเต้นมากๆนะก็คิดจริงๆคิดแบบ เขาเรียกว่าอะไรได้ไอเดียมาหลายปีแล้วค่อยๆสะสมมาเรื่อยๆครับจนมันแบบสุกงอมเต็มที่ก็เลยเกิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมา
แต่หนูเห็นตั้งแต่วันที่หนูขับรถไปกับพี่เต๋อว่าพี่เต๋อทำอะไรนัดเยเมนทำอะไรอ๋อแต่เยเมนเอานิยายมาให้อ่านหนูก็เห็นพี่ถือเป็นปึ้งนิยายวรนาถหนูบอกพี่จะอ่านไปทำไมอ่ะแล้วตอนนั้นใหม่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่า กำลังจะมีการแบบคิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เห็นว่าเป็นโหก็ทำการศึกษามันหลายหน้ามากๆอะไรอย่างเงี้ยเห็นตั้งแต่ตอนนั้นอ่ะ
สมัยนั้น ตอนช่วงโควิดคือต้องซีล็อกเลยครับยังหาเล่มๆไม่ได้เลยด้วยซ้ำตอนนั้นนะต้องไปหาจากหอสมุดมาเลยครับ
ไม่มีเป็นเล่มนะคะต้องเป็นซีล็อกเท่านั้น
ครับ เป็นซีหลอกไป
ถึงคนถึงจะได้อ่านได้
ตอนนั้นนะ
hard copy นะฮะ
ใช
ผมถามใหม่อย่างนี้ครับว่าคุณยายวรนาถอะในเวอร์ชันการตีความได้คุยกับพี่โต้งได้คุยไหมครับว่ามันจะเป็นยังไงและรู้สึกยังไงการสวมบทบาทนี้ครับ
่ เท่าที่ใหม่ได้สัมผัสแล้วก็ได้แอบถามพี่โต้งแล้วก็แอบถามพี่เต๋อบ้างแต่เขาไม่ค่อยบอกอะไรใหม่เท่าไหร่ค่ะก็รู้ว่าพี่ๆกำลัง work กันอยู่ในโปรเจกต์นี้แล้วก็ ใหม่รู้สึกว่าเวอร์ชั่นแต่ก่อนเนี่ยเป็นมัน iconic มากๆแล้วใหม่ก็ทันที่จะดูด้วยนะคะแต่ใหม่เชื่อว่าเวอร์ชั่นที่พี่โต้งกำลังจะทำเนี่ยเป็นเวอร์ชั่นที่ global หมายถึงว่าดูได้ทั้งไทยแล้วก็แฟน international fans ในหลายๆประเทศก็ต้อง get sense ของ Inherit เรื่องนี้แน่นอนแล้วก็ ใหม่เชื่อว่าเวอร์ชั่นคุณยายวรนาถอย่างใหม่อ่ะ มันต้องมีอะไรอ่ะเนาะพี่โต้งใช่ไหม มันจะแบบคุณยายมันต้องยังไง เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าคุณยายเวอร์ชันนี้เป็นยังไงค่ะ
นิยายเหรอครับเนี่ย
ก็คือพี่โต้งหนูเล่นเป็นยายแล้วแล้วเรื่องหน้าหนูจะเล่นเป็นอะไรอ่ะพี่โต้ง
นั่นน่ะสิครับ
เป็นเรื่องสุดท้ายของหนูหรือเปล่า
ไม่
ค่ะเป็นคุณยายค่ะ
นะครับวันนี้เขาบอกว่าพี่โต้งได้มีการเตรียมเซอร์ไพรส์นะครับเป็น VTR มาให้เราดูด้วยส่วนเซอร์ไพรส์ที่ว่าถึงจะเป็นอะไรเรารับชมกันเลยครับ
ชื่อวรนาถใช่ไหม ค่ะ ทำไมคุณยายทราบเหรอคะ ไม่ต้องกลัว เจ้าถูกเลือกแล้ว ข้าคอยเองมานานแล้ว
อย่าพิอาจพ้นเงื้อมือฉันไปได้
เพราะเจ้า เป็นทายาทคนต่อไปของข้า เจ้า คือทายาทคนต่อไป
โอ้โห อันนี้3 generation นะครับ แต่ว่าที่เซอร์ไพรส์มาก เห็นว่านักแสดงทั้ง 3 ท่านจะเข้ามาร่วมนะครับในเวอร์ชั่นนี้ด้วยเช่นเดียวกัน
ครับ
นะครับ ส่วนหนึ่งเลยเมื่อสักครู่เห็นเวลาแล้วก็เป็นคำพูดที่เป็นตำนานมากคือคำว่าคายตะขาบนะครับ วันนี้เนี่ยทางด้านพี่โต้งอุบเอาไว้ แต่ว่าเราทุกคนมีโอกาสนะครับในการที่จะรับตะขาบ แต่ว่าเป็นตะขาบทองคำ ตะขาบทองคำที่ว่าถึงจะเป็นอย่างไรนะครับ วันนี้ทุกคนมี device อยู่ในมือแล้วใช่ไหมครับ เมื่อสักครู่เรา login เข้าระบบไปแล้วนะครับ ตอนนี้ขอเพียงแต่ท่านกรอกชื่อนามสกุลของตัวเองลงไปครับ แล้วส่งชื่อทุกท่านเข้ามาจะปรากฏบนจอตามด้านหลังนี่เลยนะครับ
ขอดูหน่อยได้ไหมคะ
โอ้ยอยู่ด้านนี้
หนู
อ้าวโชว์หน้าเวทีหนะครับ
เอาเป็นหลานแม่ได้เลยนะ เป็นหลานยายได้เลยนะเอา
ยินดีด้วยนะครับคุณปริตาขอบคุณนะครับ เดี๋ยวไปรับรางวัลด้านหลังนะครับ
ยินดีด้วยนะ
ดีด้วยครับ
ยินดีด้วยนะ10,000ยิ้มแป้นเลย
10,000ก็ไม่ธรรมดานะครับ และลำดับนี้ขอฝาก Inherit เอาไว้ในอ้อมใจและขอเสียงปรบมือให้กับพี่โต้งและคุณใหม่ด้วยนะครับ
ฝากด้วยค่ะ ขอบ